คนที่ด่าคนอื่นด้วยถ้อยคำหยาบคาย มักมาจากอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล เหมือนกับพระพุทธองค์ที่โดนด่าจากคนโกสัมพีด้วยถ้อยคำไม่ดี
โยม เมื่อก่อนตอนพระพุทธเจ้าท่านอยู่เมืองโกสัมพีนะ มีนางคนหนึ่งชื่อมาคันธียา เขาไม่ชอบท่านดอก เลยไปจ้างคนมาด่าท่านทุกวัน หวังจะให้ท่านหนีออกจากเมือง ตอนเช้าท่านออกบิณฑบาต เขาก็ตามด่าท่านด้วยถ้อยคำหยาบสารพัด จนพระอานนท์เห็นเข้า ก็น้อยใจแทนท่าน บอกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ไปเมืองอื่นเถอะ เมืองนี้เขาด่าท่านเหลือเกิน พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสถามว่า อานนท์ แล้วถ้าไปเมืองอื่น เขาด่าอีก จะไปไหนต่อเล่า อานนท์ตอบว่า ก็ไปเมืองอื่นอีกพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสยิ้มๆว่า ถ้าไปทุกเมืองเพราะถูกด่า แล้วเมื่อไหร่จะหยุดละอานนท์ ท่านเลยสอนว่า เรื่องที่มันเกิดที่ไหนก็ควรให้มันจบที่นั่น ไม่ต้องหนีหรอก ใจร้อนหนีไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วิธีของสมณะผู้สงบ เราเหมือนช้างศึกที่เข้าสนามรบ ต้องอดทนต่อศรที่แล่นมาจากสี่ทิศให้ได้ฉันใด พระก็ต้องอดทนต่อถ้อยคำของคนทุศีลได้ฉันนั้น เพราะคนที่อดกลั้นต่อคำล่วงเกินได้ ถือว่าเป็นผู้ฝึกตนดีแล้ว โยมลองคิดสิ มือข้างเดียวตบยังไงก็ไม่ดังหรอก ถ้าอีกฝ่ายนิ่งเสีย ทำหูทวนลมไป ด่าอยู่ฝ่ายเดียวมันก็จบลงเอง สุดท้ายพวกที่มาด่า พอด่าเมื่อยปากเข้าก็เบื่อไปเอง แล้วเรื่องก็สงบลงในไม่กี่วัน
เฮ้ย